สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้ พามารู้จักกับอีกหนึ่งรถที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นรถ ที่มียอดจำหน่ายสูงสำหรับพี่น้องที่เพื่อใช้งานในด้านของการบรรทุกจับจ่ายใช้สอยขนสินค้าต้องบอกอย่างนั้นครับเพราะเราพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเจ้า Ford Ranger ในเวอร์ชั่นที่เรียกว่าเวอร์ชั่นตัวเตี้ย cab อ่าต้องพูดอย่างนั้นซึ่งในตระกูลนี้ถ้าเป็นในตระกูลของ Ranger เนี่ยเขาจะใช้ชื่อรุ่นว่าเป็น Ranger ในตระกูล เอ็กซ์ แอล แต่วันนี้ความพิเศษครับผมพามารู้จักหนึ่งเวอร์ชั่นที่เพิ่งรับการเปิดตัวของ Ford ที่เรียกว่าเป็นรุ่น รุ่นอัปเกรดต้องบอกงี้อัปเกรดจาก Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ธรรมดาเนี่ยมาเป็น Ford Ranger XL Street ข้างๆผมคันนี้ครับซึ่งเรามาทำความรู้จักกันว่าใน Ranger XL Street เนี่ยที่มีราคาจำหน่าย ขยับขึ้นนิดนึงขยับประมาณ สี่หมื่น จาก หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ขยับขึ้นมาเป็นเจ้า Ranger Street เนี่ยครับ ใน XL Street เนี่ยในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทก็ขึ้นมาอีก สี่หมื่น สี่หมื่น นั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับเจ้า Ranger XL Street คันนี้กันก่อน ก่อนอื่นครับต้องมาทำความรู้จักว่า XL Street เนี่ยที่มีจำหน่ายในบ้านเราราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยในครั้งนี้เนี่ยมีสีด้วยกันทั้งหมด สี่ สี สี่ สีมีอะไรบ้าง มีสีน้ำเงินเนี่ยสีดาวเด่นคันนี้ผมว่าจริงสีนี้ถูกใจ เพราะว่าใน detail หลายๆอย่างมันขึ้นกับสีนี้ และอีกสีที่เด่นตามมาเลยคือสีดำ สีดำถูกคาดลายเหมือนกันซึ่งต้องบอกว่าคาดลายตรงนี้ทาง Ford เองบอกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากทีมแข่ง Ford Thailand เนี่ยครับที่ลงทำการแข่งขันในรายการ Thailand Super Series ซึ่งมีการคาดลายตั้งแต่กันชนหน้าเนี่ยขึ้นมาฝากระโปรงขึ้นไปจนหลังคาและไปจนถึงฝาท้ายด้านข้างเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างด้านข้างก็จะมีการคาดด้านข้างประตูไปจนถึงขอบกระบะด้านหลังซึ่งเป็นมุมที่เรียกว่าเพิ่มความสปอร์ตขึ้นแล้วก็อีกสองสีมีสีบรอนซ์บรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวอ่าฮะทั้งหมดสี่สีนะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งครับไฟหน้าไฟหน้าชุดนี้เนี่ยจริงๆจะบอกว่าในรุ่นเวอร์ชัน เอ็กซ์ แอล และ เอ็กซ์ แอล Street เนี่ยไฟหน้าอาจจะเป็นไฟหน้าธรรมดาเป็นไฟหน้าเป็นฮาโลเจนธรรมดาไม่ได้เป็น แอล อี ดี อะไรเลยแต่มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเมื่อมันเป็นสีที่เรียกว่าสีน้ำเงินหรือสีดำที่ผมบอกโดดเด่นเนี่ยเจ้าไฟหน้าชุดนี้มันจะมีไฟเลี้ยวซึ่งไฟเลี้ยวเราจะชินแล้วว่าไฟเลี้ยวเป็นหลอดโคมสีขาวเปิดมาแล้วเหลืองแต่ครั้งนี้มันดูย้อนยุคแต่มันดูแบบคลาสสิกไฟเลี้ยวที่เป็นสีเหลืองในโคมไฟใสๆเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูเรียกดูมีสีสันมากขึ้นและอีกครั้งหนึ่งในกระจังหน้ากระจังหน้าของ Ford Ranger ตัวใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยต้องบอกว่ามีการอัปเกรดกระจังหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่ตัวนี้ครับมันจะมีความเรียกมีความโฉบเฉี่ยวมีความบึกบึนและมีความสปอร์ตมากขึ้นอย่างการตัดโทนสีแดงข้างในตัวกระจังหน้าและตัวกระจังหน้าที่มี grille สองสไตล์พร้อมสัญลักษณ์ Ford และคำว่า Ranger อันนี้ถือว่าเป็นมุมใหม่ที่ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นแต่ออปชั่นต้องบอกออปชั่นก็จะถูกตัดบ้างใน เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล Street เนี่ยความเพิ่มมาลายเส้นตรงนี้กระจังหน้าใหม่แต่สิ่งที่หายไปก็คือเจ้าสปอตไลท์สปอตไลท์หน้าไม่มีในเวอร์ชันนี้อ่ะไปดูด้านข้างว่าเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล Street คันนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับในด้านข้าง ในด้านข้างของเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Street คันนี้ความโดดเด่นจริงๆผมบอกว่าน่าจะเป็นสีลายคันนี้สีน้ำเงินลายที่คาดข้างไปจนถึงขอบกระบะด้านท้ายนับเป็นการสร้างความโดดเด่นให้ด้านข้างน่ะมีเขาเรียกมี shape มีมีอะไรมากขึ้นบอกกันอีกจุดหนึ่งครับที่ถูกเพิ่มความโดดเด่นก็คือในเวอร์ชัน เอ็กซ์ แอล Street เนี่ยจะต่างกับ เอ็กซ์ แอล ธรรมดาคือล้อล้อขอบ สิบหก เหมือนกันแต่เป็นขอบเขาเรียกเป็น rim ดำเป็น trim ดำก็คือล้อถูกพ่นด้วยสีดำมาพร้อมกับยาง สองหนึ่งห้า ที่ เจ็ดสิบขอบสิบหก เหมือนปกติแต่ว่าตัวล้อใช้ล้อสีดำให้มันดูมีเขาเรียกมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นในเวอร์ชันนี้เนี่ยกระจกมองข้างไม่ได้มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวที่ไหนอยู่นี่ครับอยู่ที่สัญลักษณ์ สองจุดสอง หก สปีดคันนี้เป็นเวอร์ชันเกียร์ธรรมดา หก สปีดซึ่งเดี๋ยวจะไปดูความมันกันตอนขับกันนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งในตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีมีความได้รับความเขาเรียก การปรับแต่งมาบ้างก็คือใน เอ็กซ์ แอล Street ใหม่เนี่ยช่วงล่างใช้ช่วงล่างตัวเดียวกับ เอ็กซ์ แอล ซึ่งให้ความนุ่มและหนึบพอประมาณ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปติดดูว่าในช่วงล่างเนี่ยมีอะไรโดดเด่นบ้าง กับช่วงล่างที่เป็นอิสระล้อหน้า ด้านหลังเป็นแหนบแผ่น แหนบของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ใช้แหนบแบบ สี่ แผ่น ซึ่งเจ้าแหนบ สี่ แผ่นที่ทอดนี้ครับ จะมีแหนบหลัก สาม แผ่น และแหนบบรรทุกอีก หนึ่ง แผ่น ซึ่งต้องบอกว่าเขาถูกเซตมาให้รองรับในเรื่องของเรียกการ การบรรทุกการใช้งานให้ได้ดี ซึ่งในในการขับขี่ในบนถนนเนี่ยอาจจะรู้สึกกับ มันมันมันยังแข็งบ้างสำหรับด้านหลังนะ แต่เดี๋ยวไปลองขับกันครับ จะได้เห็นชัดๆว่าตอนลองขับมันเป็นอย่างไรบ้างอ่ะไปดูด้านท้ายครับในท้ายของเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล Street คันนี้ครับ ในด้านท้ายของเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล Street เนี่ยก็บอกแล้วครับว่าด้วยความที่เป็นพื้นฐานจาก Ranger เอ็กซ์ แอล เนี่ยก็ยังคงออปชันของ Ranger เอ็กซ์ แอล ไฟท้ายยังเป็นไฟธรรมดาอยู่ใน Ranger ทุกรุ่นต้องบอกอย่างนี้ก่อน ไม่มีไฟ แอล อี ดี รุ่นในเวอร์ชันนี้ต้องรอการ model change อีกครั้งหนึ่งน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องไฟท้าย แต่สำหรับเวอร์ชันนี้ไฟท้ายที่เราคุ้นเคยใช้มาตั้งแต่ Ranger เวอร์ชันแรกหลังก่อนที่จะมีการอัปเกรดหลาย ๆ รุ่นก็ยังคงเป็นไฟท้ายตัวเดิม ซึ่งให้ ความเขาเรียกให้ความสว่างชัดเจนดี ต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะว่า เจ้าไฟถอยเนี่ยที่อาจจะเป็นหลอดไส้ธรรมดาไม่ใช่ แอล อี ดี เนี่ยแต่ด้วยโคมไฟที่ค่อนข้างใหญ่ครับ จากการใช้งานเนี่ย เวลาถอยหลังเนี่ยเวลามองมาสับเกียร์ถอยหลังปุ๊บไฟถอยเนี่ยสว่างเห็นชัด แต่จุดที่ขาดเนื่องจากอย่างที่บอกว่า ใน Ranger เอ็กซ์ แอล Street เนี่ยมันพื้นฐานเดียวกับ Ranger เอ็กซ์ แอล เขาอัปเกรดในรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้าชุดจอ display ขนาด แปด นิ้วจอที่เป็นมีระบบ Sync ทรีเนี่ยแต่ ผมว่ามันขาดนิดนึงคือไหนๆเพิ่มจอจอขนาดใหญ่มาให้แล้วเนี่ย ด้านท้ายเนี่ย เจ้า Street เนี่ย เอ็กซ์ แอล Street เนี่ยน่าจะให้ชุดกล้องมองหลัง แต่ความสปอร์ตยังมีให้เหมือนเดิมครับ ลายคาดจะถูกคาดตั้งแต่หลังคาไล่มาจนถึงด้านหลังในตรงนี้ ส่วนกระบะท้ายการใช้งานบรรทุกของสบายครับ แต่สิ่งที่ต้องบอกคือ เจ้าเจ้าเหล็ก torsion bar ที่ใช้ผ่อนแรงของฝาท้ายเนี่ยในเวอร์ชันนี้ไม่มีฉะนั้นแล้ว หนักแน่นครับ เจ้าขอบ กระบะ ชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างหนักนิดนึง ผมว่านะสำหรับผู้ชายอาจจะเริ่มรู้สึกหนักแล้วแต่ผู้หญิงอาจจะบ่นว่าหนักไปนิดนึง ซึ่งในเวอร์ชันนี้เขาไม่ได้ให้เหล็กตัว torsion bar แต่เราก็สามารถไปซื้อใส่เสริมได้นะ ในนั้นในเรื่องออปชันต่างหากนะครับ ขอบกระบะสูงกระบะลึก เพราะว่าเป็นเวอร์ชั่นของเขาเรียกว่า Open Cab cab เปิดได้เนี่ยซึ่ง ซึ่งทำให้พื้นที่ในการวางของด้านหลังค่อนข้างเยอะ และซุ้มล้อ ซุ้มล้อตัวนี้ค่อนข้างต่ำสังเกตนะซุ้มล้อค่อนข้างต่ำราวหูยึดมีทั้งหมด หก จุดเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก จุด ถูกจัดวางในตำแหน่งค่อนข้างต่ำทำให้เราสามารถรัดสิ่งของที่อาจจะเตี้ยได้แน่นขึ้น ลองนึกครับถ้าเราของสิ่งของสูงเนี่ยมันรัดได้อยู่แล้ว แต่ถ้าสิ่งของเตี้ยเนี่ยถ้าขออยู่บนมันจะรัดยาก ขออยู่ล่างรัดได้สะดวกยิ่งขึ้น อันนี้คือในเรื่องของการใช้งานการบรรทุกของเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล Street เดี๋ยวเราไปลองกันในเรื่องของการขับกันในรถดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับการใช้งานเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Street คันนี้ครับ ก่อนจะขึ้นครับอีกนิดนึงต้องบอกว่าไหนๆเรามาดูด้านข้างเมื่อกี้ผมลืมเปิดในเรื่องของประตูด้านข้างนิดนึงว่าในรุ่นนี้เป็นรุ่น cab ซึ่งเป็น cab เปิดได้เราสังเกตคือง่ายๆครับ ในการเข้า cab เปิดได้ เก้าสิบ องศาก็สะดวกง่ายครับ มีหลุมเก็บอุปกรณ์นะเก็บของข้างในเนี่ยซ่อนตัวอยู่เนี่ยครับจะมีตัวหลุมเนี้ยซ่อนตัวอยู่ ซึ่งใช้งานง่าย เก็บของง่าย มีสองข้างซ้ายขวาเลยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกในการใช้งาน ซึ่งหลังจากนี้แล้วเราไปลองขับกันดีกว่าครับ ปิดนะปิดง่ายๆลองขับครับ เราอยู่ที่ภายในครับ ภายใน Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Street ความแตกต่างต้องบอกก่อนในในก่อนจะขับเนี่ยความแตกต่างสิ่งแรกข้างนอกเราเห็นไปแล้ว ข้างในจอนะครับจอ แปด นิ้ว ซึ่งมีระบบ Apple CarPlay ซึ่งทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี สอง ช่องนะฮะตำแหน่งตรงนี้ ยู เอส บี สอง ช่องเนี้ยต่อสายและต่อโทรศัพท์ นอกเหนือจากระบบบลูทูธปกติ เพราะตอนนี้บลูทูธของแกผมต่อโทรศัพท์ผมอยู่เป็นบลูทูธปกติเลย แต่สามารถต่อโทรศัพท์อย่าง Apple เนี่ย เสียบปุ๊บ Apple CarPlay ก็จะทำงานแอปพลิเคชันต่างๆ มีให้เลือกสามารถเลือกได้เนี่ยครับ Apple CarPlay ขึ้นมา ใช้งานง่ายสะดวกอย่างว่าหลายๆคนคุ้นแล้วล่ะ เราก็ลองดูนะฮะ แล้วก็ในเวอร์ชันของ เอ็กซ์ แอล และ เอ็กซ์ แอล Street เนี่ยเป็นเวอร์ชันเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ความพิเศษเราจะบอกก่อนว่า เจ้าเกียร์ธรรมดา หก สปีดเนี่ย อัตราทดค่อนข้างจะเรียกอะไรชิดกำลังดีให้การขับขี่โดยเฉพาะเกียร์หกเนี่ยเท่าที่ลองเนี่ยความเร็วประมาณ แปดสิบ เนี่ยใส่เกียร์หกได้แล้ว แต่จริงๆ ถ้าจะให้เหมาะก็คือเอาใกล้ๆร้อยหนึ่งมันจะทำให้รอบเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังทำงานอย่างสะดวกนะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเกียร์ถอยหลังมันจะอยู่ด้านซ้ายบน หลายๆคนอาจจะงงยังไม่คุ้นก็เนี่ยครับเจ้าเกียร์หกสปีดจะต้องมีไม่ยกคันเกียร์หรือกดคันเกียร์ลงเนี่ยหรืออย่างของ Ford เนี่ยใช้เป็นเนี่ยครับเป็นตัวนิ้วเนี่ยเราเสียบเข้าไปในร่องเนี่ยครับเรามือลักษณะเนี้ยยกขึ้นนะฮะเวลาจะเข้าเกียร์หลังเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ เนี่ยครับแค่นี้เองง่ายๆนี่คือเข้าเกียร์ถอยหลังละ และอย่างอย่าลืมครับในเรื่องการสตาร์ทหลายๆคนอาจจะผมลืมข้ามนิดนึงในเรื่องการสตาร์ทก็คือหลายๆคนเนี่ยขึ้นมาถึง บิดกุญแจ on บิด ไม่ทำงาน หน้าจอจะเตือนว่าโปรดเหยียบคลัตช์ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดา คุณอาจจะไม่เหมือนเกียร์ออโต้ที่เหยียบเบรกเหยียบเบรกสตาร์ทไม่ได้ เกียร์ธรรมดา อย่าง Ford Ranger เนี่ยทุกคันครับขึ้นมาปุ๊บเหยียบคลัตช์ บิดกุญแจสตาร์ท trick อย่างเลยครับอย่าลืมนะฮะเหยียบคลัตช์ก่อนนะฮะและสำคัญอย่าลืมดึงเบรกมือด้วยเพราะไม่ใช่เกียร์ออโต้หลายๆคนอาจจะขับเกียร์ออโต้เพลินละลืมนานๆใช้เกียร์ธรรมดาดี ไม่ยากครับ คลัตช์น้ำหนักคลัตช์ค่อนข้างจะนุ่มต้องบอกงี้น้ำหนักคลัตช์ค่อนข้างนุ่ม การใช้งานเกียร์หนึ่งจะสั้นนิดนึงเพราะว่า ถูกออกแบบไว้สำหรับเรียก สร้างกำลังแรงฉุดในการบรรทุก ในการที่ต้องรับโหลด ใส่ของเยอะๆด้านหลังสบายอันนี้จะบอกงั้นนะเรื่องความนุ่มนวลเราลองวิ่งบนลานปูนเนี่ย จากการได้ลองใช้งานนะครับต้องบอกว่าความนุ่มนวลนุ่มหนึบ เจ้า Ranger ทำได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยนะฮะซึ่งในมาตรา A meter เนี่ยผมให้คะแนนในเรื่องของช่วงล่างมองในมุมของช่วงล่างที่ที่เกิดมาสำหรับการใช้งานทั้งชีวิตประจำวันด้วยการบรรทุกด้วยต้องบอกงี้เพราะว่าด้านหลังจะค่อนข้างแข็งนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับแข็งจน จนจนกระด้างรับไม่ไหวต้องบอกงั้นเจ้าแหนบสี่แผ่นเนี่ยสามแผ่นหลักแล้วก็หนึ่งแผ่นบรรทุกเนี่ย ทำงานได้ค่อนข้าง โอเคนะแต่ก็ยังติดแข็งนิดๆอยู่ในการใช้งานตัวเปล่าเนี่ยในมาตรามิเตอร์ผมให้คะแนนช่วงล่างอยู่ที่ประมาณแปดนะครับต้องบอกอย่างนั้นเรื่องเครื่องยนต์เครื่อง สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้ากับแรงบิดระดับสามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรเนี่ยต้องบอกว่าทำงานกับเกียร์ธรรมดาหก speed แล้วเนี่ยถือว่าสอบผ่านต้องบอกงี้ในมาตรา A meter เนี่ยผมให้เครื่องยนต์ สองจุดสอง ตัวนี้ในการใช้งานชีวิตประจำวันเนี่ยผมให้เก้าเลยต้องบอกอย่างนั้นนี่เรื่องความนุ่มนวลสังเกตครับน่าจะนุ่มมากเลยพอดีนุ่มหนึบกำลังดีเลยแต่หลังเนี่ยจะจะมีความรู้สึกอมแข็งนิดๆไว้อยู่นะฮะในเรื่องกำลังเนี่ยผมลองวิ่งเนี่ยเกียร์สามที่เกียร์สามเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าขนาดนี้เรากดเข้าไปเนี่ยกำลังจะเริ่มมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบเนี่ย อัตราเร่งจะมาค่อนข้างดีนะฮะในเรื่องของเบรกนะในการผ่านนะถนนมีหลังเต่าถือนุ่มนะ ช่วงรอบตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบขึ้นไปนะฮะจนถึง สี่พัน รอบเนี่ย มีมาให้ใช้อย่างต่อเนื่อง ต้องเรียกว่า แตะเป็นมาแตะเป็นมาต้องพูดอย่างนั้นนะฮะ และจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องตัวนี้เนี่ยยังให้ความประหยัดได้ดีนะจากการที่ได้ลองสังเกตการใช้งานเนี่ยการใช้งานในเมืองทั่วๆไปที่รถอาจจะไม่ได้ติดหนักเท่าไหร่เนี่ย ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณแถวๆสิบสี่กิโลลิตรสิบสี่กว่าๆ สิบสี่จุดห้า กิโลลิตรเนี่ยต้องบอกว่าถือว่า ทำได้ดีอ่ะเพราะว่าใช้ใช้งานให้ความประหยัดได้ดีแต่อาจจะต้อง สนุกกับการ การเข้าเกียร์นิดนึง ไม่เหมือนกับการใช้งานในโหมดของเกียร์อัตโนมัติ ต้องบอกอย่างนั้นนะ ในการใช้งานอีกอย่างหนึ่งที่ให้ความสบายดีคือพวงมาลัย น้ำหนักพวงมาลัยที่ค่อนข้าง ค่อนข้างถือว่า ถือว่าทำได้ได้เบาใช้งานเนี่ยหมุนง่ายๆนะครับเรามือนึงเข้าเกียร์มือก็หมุนพวงมาลัยในการกลับรถเนี่ย ทำให้การใช้งานสะดวกขึ้นต้องบอกงี้ครับ วงเลี้ยวก็ถือว่าไม่กว้างนะ ต้องบอกว่าก็แคบระดับหนึ่งถนนสามเลนเนี่ย พอประมาณกลับได้เห็นไหมกะระยะนิดนึงใช้งานง่ายๆ เกียร์สองสามลงดูเกียร์แรงดึงครับ ที่ผมบอก ตาเร่ง ดีนะต้องบอก แล้วระบบเบรกหน้าดิสหลังดัมลดความเร็วในการที่จะผ่านช่วงหลังเตารอยต่อนน สบายๆถือว่า นี่คืออย่างที่บอกครับในมาตราเอมิเตอร์ผมให้ในระดับเครื่องยนต์ในระดับเก้าเลย ในด้านของดีไซน์ภายนอก ในมาตราเอมิเตอร์ผมให้อยู่ในระดับประมาณ เจ็ดจุดห้าต้องบอกว่าออปชันอาจจะธรรมดานิดนึง หน้าตาก็อาจจะเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มจะผ่านยุคสมัยไปเยอะแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการอัปเกรดหน้าตาแล้วก็ออปชันที่มากขึ้นใน โมเดลหน้าต้องพูดอย่างนี้เพราะนี่ก็น่าจะอยู่ในช่วงปลายโมเดลแล้วของเจ้า Ford Ranger นะฮะ และสิ่งที่ตามมาอย่างนึงคือความกว้างขวางภายใน ในมาตราเอมิเตอร์ผมก็ให้อยู่ในระดับที่เรียกว่า แปดแล้วกันสักแปดแล้วกันกำลังดีนะครับอ่ะนี่แหละครับคือ หนึ่งในเรื่องราวและบททดสอบของเจ้า Ford Ranger XL Street ที่ขยับตัวขึ้นมาจากรุ่น เอ็กซ์ แอล ธรรมดาเนี่ย สี่หมื่น เป็น หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยครับคือรถ สำหรับ คนที่จะหารถใช้งานหรือว่าเรียกว่าเราสไตล์วัยรุ่นเรียกว่ารถรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนี่คือบททดสอบเลยว่าหนึ่งในตัวเลือก ที่ให้ทั้งความโฉบเฉี่ยว ความสปอร์ต และการใช้งานที่หลากหลายอเนกประสงค์ ถือว่าสอบผ่านคันหนึ่งเลยสำหรับเจ้า Ford Ranger XL Street คันนี้ เวลาหมดแล้วครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่สุดท้ายฝากนิดนึงครับสำหรับแอปพลิเคชันดีๆ แอป Car Buddy ที่จะให้คุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถสามารถเข้าไปค้นหาใช้งานได้กับแอป Car Buddy นี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าฝากครับชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมและรายการลองขับ by เอ กีศักดิ์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ